มาดูอีกฝั่งหนึ่งที่เขาก็มั่นใจเหมือนกัน มั่นใจว่าเพื่อไทยไม่ได้เป็นรัฐบาล
อืม
ถึงแม้ว่าจะชนะเลือกตั้งได้สสมามากที่สุดก็ตามเนี่ยนะครับ นั่นก็คือคุณจตุพรพรหมพันธ์มีการไลฟ์ Facebook เอาไว้แทบทุกวัน อันนี้หยิบยกมาบางช่วงบางตอนจาก Facebook Live เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ คุณจตุพรเนี่ยอ้างอิงไปถึงนิด้าโพล
ค่ะ
ที่สำรวจออกมาเนี่ยพบว่าพรรคเพื่อไทยก็ยังคงที่1นะครับคุณอุ๊งอิ๊งก็ยังคงได้คะแนนที่1แต่คุณจตุพรบอกอย่างนี้ ถ้าเกิดคำนวณเสียงตามโพลของนิด้าโพลแล้วเนี่ยเท่ากับว่าเพื่อไทยจะไม่ใช่ได้310 สสนะฮะจะได้ประมาณสัก250 เสียง ซึ่งยังห่างไกลเป้าหมาย310 เสียงมาก ดังนั้นต้องหาอีกประมาณ60 เสียงมาเติม ถึงจะแลนสไลด์310 เสียงตามความต้องการ แล้วก็ต้องหา 66 เสียงไปปิดสวิตช์สวโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีที่ต้อง376 ขึ้นไป แล้วคุณจตุพรก็บอกประเมินตามโพลเบื้องต้นแล้วเนี่ยหากเพื่อไทยลากเสียงให้ได้จำนวนมากขึ้นไปอีก ก็จะไปกระทบกับโอกาสของก้าวไกลกับไทยสร้างไทยนะฮะซึ่งการสร้างตลาดการเมืองของเพื่อไทย คุณจตุพรบอกนะฮะถนัดเล่นอย่างชำนาญการมาก แต่ในโลกความจริงยังย้อนแย้งกับคำประกาศในตลาดการเมืองที่หาเสียงไว้โดยสิ้นเชิง แล้วก็เห็นว่าการเลือกตั้งครั้งนี้จะไม่มีประเพณีให้เสียงอันดับหนึ่งได้ตั้งรัฐบาล แต่จะยึดหลักการรวบรวมเสียงให้ได้มากเกิน 376 เสียง ก็ตั้งรัฐบาลได้ เพราะกติกาเสียงมากที่สุดตั้งรัฐบาลก่อนนั้น ถูกทำลายลงไปแล้วตั้งแต่ปี 62 แล้วคุณจตุพรก็ประเมินเลยนะฮะว่าพรรคก้าวไกลเป็นพรรคที่มีลูกเล่นทางการเมืองน่าสนใจ แม้เพื่อไทยพยายามจะปัดมือไม่ให้ร่วมรัฐบาล แต่ก้าวไกลยังนิ่งไม่ประกาศ หรือยอมรับจะร่วมรัฐบาลกับเพื่อไทยเช่นกัน ขณะเดียวกันก็พยายามเดินเคียงคู่เป็นพวกเพื่อไทยไปทุกย่างก้าวในตลาดการเมืองทำให้เพื่อไทยกระอักกระอ่วนกับความแตกต่างของจุดยืนทางการเมืองอย่างพรรคก้าวไกลครับ
พรรคก้าวไกลที่เราได้ประเมินให้ฟังว่า เขาก็เล่นอย่างมียุทธวิธีว่า
อืมอืม
แม้ว่าคุณจะสะบัดมือฉันฉันก็จะจับพยายามจับมือคุณ
เออใช่ ใช่
เพราะถ้าพรรคก้าวไกลไปประกาศ ไม่จับมือกับพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาจะโดนนี่นะครับพูดง่ายๆว่า ไปเข้าทาง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับแม้ว่าพรรคเพื่อไทยจะแสดงท่วงทำนองปัดมือโดยตลอดจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าพรรคเพื่อไทยไม่เคยตอบรับ พรรคก้าวไกลเลยและถามว่าพรรคก้าวไกลเขาไม่รู้อ่ะ
อืม
เขารู้เต็มอกแต่เขาก็เป็นนักยุทธวิธีเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่
เพราะฉะนั้น สะบัดมือไม่อะไรก็ทำเป็นพวกกันไปไว้ไปพวกกันไปไว้ ทั้งที่โดยข้อเท็จจริงนั้นเป็นตลาดเดียวกัน และเป็นเรื่องที่พรรคก้าวไกลรู้ทันพรรคเพื่อไทยเลยแต่ว่าถ้าพรรคก้าวไกลไปประกาศตัดญาติขาดมิตร
เออ
นะครับเช่นว่าพรรคเพื่อไทยประกาศไม่มีพี่ไม่มีน้อง
อืม
ไม่มีพรรคพี่ไม่มีพรรคน้องเนี่ย อย่าแบ่งใจให้ใครถ้าก้าวไกลไปหลงเหลี่ยมเนี่ยไปประกาศด้วยเข้าทางพรรคเพื่อไทยทันที
ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นคะแนนก้าวไกลก็จะไหล เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับนี่เป็นกลยุทธ์ที่ฉลาดที่สุดนะ
ใช่
และก็จะไปควบคู่กันแบบนี้ไปควบคู่กันแบบนี้ ผมก็เชื่อว่าพวกนี้ก็วิเคราะห์คงคำนวณเพราะว่าเพื่อไทยเองเขาก็พูดขนาดนี้แล้วเนี่ย แต่ว่าเขาเลือกเดินประกบติด เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับนี่เป็นเกมที่พรรคเพื่อไทยอึดอัดใจที่สุด
ขณะเดียวกันคุณจตุพรย้ำนะฮะว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือคุณทักษิณเนี่ยนะครับคือกลายเป็นว่ายิ่งพูดเนี่ยยิ่งไปทำให้เสียงของพลเอกประยุทธ์ฟื้นกลับมาจะเป็นยังไงลองไปฟังครับ
สมมุติว่านายกทักษิณไม่ปรากฏตัวเลยเนี่ย
อืม
พลเอกประยุทธ์เหนื่อยมาก
โอ้โหที่สุดเลยนะ
เหนื่อยที่สุดทุกวันอังคารเนี่ยครับอย่างที่ผมบอกว่า คนที่ลุ้นมากกว่าบรรดากองเชียร์เนี่ย ก็คือตัวพลเอกประยุทธ์ มีนายกทักษิณเท่านั้นนะที่จะมาช่วยพลิกสถานการณ์ ให้กับพลเอกประยุทธ์ ให้ได้ทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีต่อไป ถ้าไม่มีนายกทักษิณ ก็ไม่มีพลเอกประยุทธ์
ใช่
นี่ต้องพูดให้ชัดทางการเมือง
อืม ใช่
ส่วนนี้นะครับ การจะตัดสินใจอย่างไรซึ่งแน่นอนที่สุดความเป็นนายกทักษิณเนี่ย ก็จะอดทนต่อสถานการณ์ใดๆไม่ได้ อย่างไรก็จะออกมาแต่รูปแบบจะให้คน จะมาพูดในอีกสถานการณ์อย่างไรก็ตาม
แล้วคุณจตุพรยังชวนจับตาด้วยนะฮะว่าสำหรับพรรคเพื่อไทยเนี่ยยังไม่เจอการตรวจสอบขององค์กรอิสระนะครับแล้วก็กลไกการยุบพรรคของกกต.ที่บางคนขนานนามว่าเป็นยุบพรรคแบบเทอร์โบเนี่ยนะฮะอาจจะมีการยุบพรรคเกี่ยวข้องกับเพื่อไทยก็ได้แล้วคุณจตุพรก็ยกตัวอย่างว่าถ้าเกิดมีการยุบพรรคเพื่อไทยหลังเลือกตั้งก็จะลามไปถึงการแสดงท่าทีในการจับมือร่วมรัฐบาลซึ่งจะเกิดความเสื่อมของเพื่อไทยดังนั้นในทางการเมืองมีนักการเมืองส่วนน้อยที่ไม่มีแผลใดๆแต่ส่วนใหญ่เต็มไปด้วยแผลทางนั้นเมื่อถูกยุบพรรคมาซ้ำเติมแล้วคุณจตุพรบอกวงแตกทันทีนะฮะ